สวัสดีค่ะ วันนี้พายายเตี้ยมากินหญ้ามานอนข้างนอกนะคะ มานอนที่สวนค่ะ มาถึงนางก็ รีบกินใหญ่เลยหญ้าอ่อนๆสวยๆทั้งนั้น ฝนตกได้2-3 วันหญ้าก็กำลังงามเลย กำลังอ่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ แวะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเตี้ยช้างชรา ครอบครัวของเราตากับยายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ